สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ร้านที่เมื่อวานผมเพิ่งไลฟ์สดไปนะครับ จัดเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ร้านประยูนช็อปนะครับ ยี่สิบ บาท จัดเสร็จแล้วเนี่ยร้านจะสวยขนาดไหน วันนี้ขออนุญาตเดินเองไลฟ์เองนะครับ นี่บรรยากาศแบบโอ้โหต่างจังหวัดจริง ๆ เลยนะฮะ นี่จะเป็นสภาพร้านลูกค้านะครับ ตอนจัดเสร็จแล้วนี่ของยังไม่ได้ยกออกเลยนะครับขยงขยะยังอยู่หน้าร้านอยู่เลย งบการก่อสร้างอยู่ที่ สามแสน บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจัดเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับ เข้ามาภายในร้านนะครับ ร้านนี้นะจะขายได้วันละหมื่นไหมเดี๋ยวเราไปดูกันแน่นอนครับ แล้วก็ไม่ยากด้วย เพราะว่าถ้าเราเป็นร้านแรกในชุมชนที่มีกว่า หนึ่งพัน หลังคาเรือนนะครับ อันนี้ลูกค้าใช้เงินสดก่อสร้างเองเลยนะครับ หมดไปล้านกว่านะครับ รวมค่าของค่าชงค่าชั้นด้วยนะครับ ของลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งของเราเนี่ยต้องบอกว่าเป็นลิขสิทธิ์แท้นะฮะ นี่กลุ่มพลาสติกนะครับ ก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เมื่อวานยังไม่ได้ติดป้ายคาดที่ชั้นนะครับ วันนี้ นี่เรากำลังติดป้ายคาดที่ชั้นอยู่เห็นไหมฮะ เป็นสีแดงสวยงามมากนะครับ โอ้โห สวยจริงๆ ลูกค้าดูนู่นไปถึงสุดนู่นเลยนะครับ ร้านนี้ทำเลก็จะเป็นแบบสไตล์แบบหมู่บ้านนะครับ นี่ของปีใหม่นะฮะสามหมวดที่ขายดีที่สุด หมวดแรกเลยที่ขายดีที่สุดสำหรับต่างจังหวัดคือหมวดเครื่องครัวครับ อย่างที่ร้อยเอ็ดเนี่ยนะฮะยังไงก็เรียกได้ว่าต่างจังหวัดเนาะพวกหมวดพวกนี้ขายดีมากนะครับ จานชามพวกนี้เนี่ยปกติที่ร้านผมเนี่ยไม่ต้องต่างจังหวัดก็ขายดีอยู่แล้วนะครับ กลุ่มเครื่องครัวเนี่ยก็คือขายดีสุดนะฮะเนี่ยยี่สิบบาทนะฮะแล้วเป็นสกรีนลายเบียร์ลายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอ้โหต่างจังหวัดชอบ แล้วก็กลุ่มความสะอาดครับอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆเนี่ยนะฮะขายดีมากนะครับตามต่างจังหวัดนี่อันนี้ก็จะเป็นทิชชู่น้ำยาผงซักฟอกนะครับที่ขายดีเป็นอันดับต้นๆของร้าน ยี่สิบ บาททุกที่นะครับใครโบนัสจะออกนะครับเล็งว่าจะเปิดนะครับยินดีเลยนะฮะส่งทำเลมาก่อนก็ได้นะครับทำเลมันไม่ได้หาง่ายนะลูกค้าถ้าจะเอาแบบห้าดาวเลยอะเอาแบบตัวแปรครบๆทุกอย่างเนี่ยถามว่าทำไมคุณเจนพูดอย่างนี้เพราะทุกปีโบนัสออกลูกค้ามาจัดตลอดนะครับอยากเป็นนายตัวเองอยากมีร้านเป็นของตัวเองนะครับลูกค้ามาจัดกันตลอดนะครับหลังปีใหม่เนี่ยผมก็จะคิวเยอะอีกแล้วนะครับนี่กลุ่มเสริมสวยนะครับสวยมากน่ารักมากคือเด็กเด็กผู้หญิงเข้ามาเนี่ยก็คือแบบ สะดุดเลยนะฮะและแน่นอนว่าเนี่ยเนื่องจากฝั่งตรงข้ามเราเป็นโรงเรียนนะครับลูกค้าซื้อตู้จากเราด้วยนะครับตู้แช่นะครับเราเป็นเจ้าแรกนะครับและเจ้าเดียวนะครับที่ขายตู้แช่ด้วยนะครับผมถามเอ๊ะทำไมลูกค้าทำร้านสวยจังลูกค้าบอกว่าตามคุณเชนมาจาก TikTok นะครับดูคุณเชนมาสองเดือนแล้วก็ตัดสินใจทำเลยนะครับไม่ได้ดูธุรกิจอื่นด้วยนะครับไม่ได้ดูอะไรเปรียบเทียบเลยคืออยากทำโดยตรงเลยฮะดูฤกษ์ไว้ฤกษ์มันได้ยี่สิบสามต้องจัดให้ลูกค้าฮะเราหกล้อมานะครับหกล้อกลับไปแล้วนะครับส่วนอันนี้เป็นให้คนนั่งมาเอ้ามีของจับราคาอีกเหรอก็คือของเกินยี่สิบบาทนะครับมีไปแล้วคันหนึ่งและนี่คันหนึ่งนะครับงบประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับอ๋อนี่ไงราวตากผ้าโต๊ะรีดผ้านี่ไงพวกนี้แถมไว้ในตัวตู้นะครับนี่ ก็คือที่เรากินกันทุกวันนะครับ ตัวสำคัญสำคัญเลยนะครับ พวกนี้ถ้ามีพื้นที่หน้าร้านเหลือนะครับ ผมแนะนำนะครับ เอาพวกของเกินราคาเนี่ยมาตั้งขายได้นะครับ แบบนี้พวกกระมังเก้าอี้นะครับ มันจะมองแล้วรู้เลยว่าเฮ้ยร้านนี้เป็นร้านขายของเบตเตอร์เลตนะครับ เป็นร้านขายของ ยี่สิบบาทอ่าเนี่ยเราเอามาตั้งขายอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายร้านลูกค้าครับ อันนี้เราแถมให้นะครับ แล้วก็ทำออกแบบให้ลูกค้าฟรีนะครับ ลูกค้าจะแก้แบบจะใส่อะไรยังไงก็ได้นะครับ ป้ายนะครับจะได้หลายแบบมากนะครับ มีแบบนี้ซึ่งเรียกว่าธงญี่ปุ่นนะครับ มีตะกร้าให้ลูกค้าด้วยนะครับ ใส่ของเดินในร้านนะครับ ป้ายหมดไปแล้วแบบนึงนะครับ อันนี้เป็นแบบที่สองนะครับที่จะได้ แล้วก็ป้ายแบบที่สามก็คือที่คาดอยู่ที่หัวชั้นนะครับ แบบที่สี่ก็คือที่อยู่ด้านบนนะครับ ประยูนช็อป อันนี้เป็นป้ายแบบที่สี่นะครับ อ่า ซึ่งของคุณประยูนเนี่ยเราให้เป็นป้ายไฟด้วยนะครับ ก็คือเด่นเลยนะครับ โอเคครับ ยังไงลูกค้าผมขอตัวก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปสนามบินต่อ ขอบคุณครับ